อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
โอเคกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เกม Jungle Delight นั่นเองนะป่าแห่งความปิตินั่นเองนะครับผม โอเคนะโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเถอะครับผม โอเคนะเรามีนั่นแหละตามนั้นเลยฮะเดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆเปื่อยๆนั่นเองนะจะคาดตอนไหนก็เรื่องของมันนะครับแต่เรากดเป็น50ก่อนนะถึงเราจะมีเยอะแต่เราก็จะไม่เล่นแบบบู๊วามนะครับเราจะค่อยๆกดไปค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมจะไม่บู๊วามฮะ โอเคนะฮะไปกดกันต่อเลย มาครับมาครับผม มาอุ้ยกล่องพิเศษฮะกล่องพิเศษสวยฮะ145ชาติ30มา กดต่อครับกดต่ออ่ะเป็ด70แล้วกัน10รอบไป280มา ลงมาลงมาโอ้ยกล่องไม่ลงไม่เป็นไรครับผม มาครับกด10รอบ63มาครับผมแบต70อีก10รอบนะเดี๋ยวเราเพิ่มไปเรื่อยๆ มาครับผมโอเค มาครับกด ลอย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 มา มา เป็น100เลยนะ เป็น100มา มาครับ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  มา let's go โอเค เอา160แล้วกัน160ก่อนแล้วเพิ่มทีละนิดนึง โอเค64ฮะ มา เอามา200 10รอบมา จัดไป มาอีกครับผมมาอีก เล่นแล้วเล่นต่อเล่นอยู่ฮะไปเรื่อยๆฮะ มาครับผม สวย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  นั่นแหละนั่นแหละ480ด้วยดูดี240อ่ะ280แล้วกัน โอเค896ครับผมสุดยอดมากสุดยอดมาก โอเค280ครับผมดูดีอยู่ ค่อยๆไปค่อยๆไปนะ112 280ครับผม มาจัดไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป504ครับผมสวยงามมาก โอเค140ครับผมสวยงามจัดเลยมา112มา จัดไปจัดไป ไป360แล้วกัน10รอบมา ต่อไปเรื่อยๆผมยาวๆไปฮะจนกว่าจะเข้าฮะไม่เข้าไม่เลิกฮะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆก็เลิกเถอะ360ครับผม360ครับผมสวยงามจัด โอเค โอเคโอเคมา ต่อไปครับผมต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ มาขอต่อเนื่อง700เองอ่ะ เข้าขอเข้าเยอะๆ scatter มา มาครับมาครับมาครับ โอเค1440โอเค <laughs> มา900โอเค เออ มาหน่อยมาหน่อยสวย scatter คาร์เซ bet 600ไอสัตว์เราตั้งนาน <laughs> โอเคสวยงาม มา150มาสวยอู้แตงโมแตงโม เท่าไหร่วะเท่าไหร่วะเป็นแตงโมนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนอ่ะ แตงโม 66,000แตงโมแตงโมแตก66,000ครับผมท่านผู้ชมทุกท่าน ยอด เกมพี่อะไรเนี่ยไปความปิติตามกันได้ฮะโอ้โหโคตรดีฮะ โคตรสุดยอด โอ้6360นะครับผมมา มา เออ4020นะผมเข้าโคตรสวย โอเคโอเค เฮ้ยได้เท่าไหร่ 6360นะผมสวยงามมาก6360โคตรดีโคตรเยอะ อู้ อุ้ย เชียแตงโมว่าไอ้สับปะรดอะแตงโมก็เยอะนะสับปะรดอะจะน้อยกว่าแตงโมเยอะเลยแต่ก็เยอะเหมือนกันโอ้โหไอ้เหี้ยเกมไปความปิติแตกแสนนะทุกคน ไปความปิติแตกแสนครับทุกคนสุดยอด โอ้โหว้าว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะแตกเยอะมากเข้าไปลองกันได้นะบ๊ายบายครับ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน